กำลังใจใน1นาทีที่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเราเองก็คือ เราจะต้องบอกตัวเราเองว่าเราทำอะไรเราทำได้ เราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบผลสำเร็จ เรามีความสุข เรารักในสิ่งที่เราทำ ถ้าเกิดเรากำลังคิดเครียดหรือคิดอะไรไม่ออกนะคะ ให้คุณอยู่กับตัวเอง หรือไม่ก็เปิดเพลงแล้วก็เต้นค่ะ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุข สร้างพลังขึ้นมาด้วยตัวเอง อย่ามัวรอให้คนอื่นมาคอยบอกคอยชี้ให้กำลังใจเรา เพราะถ้าวันใดวันหนึ่งเราอยู่คนเดียวจริงๆ ใครเราจะมัวรอให้คนอื่นมาให้กำลังใจเรา เราก็ตายสิคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ ให้กำลังใจตัวเอง กอดตัวเองและบอกรักตัวเองและชื่นชมตัวเองค่ะ เราไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชมหรือยินดีกับเรา แต่เรารู้ว่าเราทำสิ่งไหนแล้วเรามีความสุขเราทำไปแล้วก็